คุณหมอ
หมอคะถามว่าเจาะคอเนี่ยเจาะยังไงแล้วก็เจาะยากไหมเห็นในหนังมันดูเจาะง่ายจังเลย
คำตอบก็คือเจาะไม่ยากครับ ถ้ามีฝีมือ อุ๊ย
ดูอวดอะ
ตอบ
คือเขาเขาเขาจะบอกเลยเขาจะบอกว่าเขามีฝีมือ
อืมอืมดูดูอวดอะใช่
ดูแบบ โอ้
พูดเล่นพูดเล่นก็คือก็คือแบบว่า
ขี้โม้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ที่ชัดเจนเนี่ยเอิ่มว่าว่าว่าตรงสิ่งอะไรอยู่ตรงไหนอะก็เจาะไม่ยาก อืม แค่นี้เลย จริง
คือถ้ารู้อนาโตมี
ๆ ถ้ารู้ถ้ารู้
ดี
ดีดีๆอ่ะไม่ยาก อืม ก็คือ
คือถ้ารู้ดีๆ แล้วก็เราก็ต้องต้องทำบ่อยๆ ประมาณนึงจนมั่นใจ
ประมาณอย่างนั้น
ว่าทำได้
อืม
ทำกับหลายคนใช่ไหมไม่ได้ทำกับคนเดียว
ใช่ใช่หรือว่าฝึกก่อนก็ได้นะ เจาะเจาะเจาะ
เอง
เจาะหุ่นก่อนเจาะหุ่น
เจาะหุ่นเจาะอะไรเงี้ย อืมอืมฝึกก่อนเจาะ
เดี๋ยวเจาะไปทำไมอะครับ
เออเออ
ขอก่อนเออเจาะไปทำไมอะ
หลักการคือให้อากาศเข้าไปใช่ไหม
ใช่ทางลัดทางลัดหลักการของการเจาะคอก็คือทำทางลัด อืม ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากการที่สมมุติว่าเออเรามีอะไรติดอยู่ในในปากหรือว่าในคอตรงที่ตรงที่ตรงที่มันอุดตันอ่ะ อืม มีสิ่งแปลกปลอมไปติด สมมุติว่ากินอะไรบางอย่างแล้วมันขนมเทียนฮะที่วันก่อนเราพูดกัน
อ่าใช่
อะไรอยู่ในรู
ขนมเทียนไปไปจุกในคอในตรงเนี้ยแล้วก็ลัดทางก็คือเข้าหลอดลมเลย เวลาหายใจก็หายใจหลอดลมผ่านมาข้างนอกเลย ไม่ต้องมาผ่านทางในคอ อืม อันนี้คือหลักการของมัน เพราะฉะนั้นอ่าหลักการก็คือจะต้องเจาะตรงที่หลอดลม อืม ตรงที่เราคลำได้หลอดลม ให้ทุกคนลองเอามือมาแตะที่คอตัวเอง
ไม่ไม่เจอคอ
ตรงไหนของคอครับ
ไม่เจอคอ
ไม่ไม่ไม่เจอคอ
ลูกกระเดือกลูกกระเดือกลูกกระเดือกจับลูกกระเดือกก่อน
อ่ะจับลูกกระเดือก
ไม่เจอเหมือนกัน
รู้จักลูกกระเดือกไหมเนี่ย ลูกกระเดือกเนี่ยมันจะเป็นตรงที่มันเป็นสันสันสันแหลมแหลมคล้ายๆสามเหลี่ยมอ่ะถ้าผู้ชายก็จะสามเหลี่ยมใหญ่เยอะหน่อยอ่ะ
ด้านหน้าใช่ไหมครับ
ด้านหน้าด้านหน้าคอด้านหน้านะครับ มันจะอยู่
อ่า
มันจะอยู่ใต้ใต้คางเลยอะครับ
อ่า
ใต้คางเลยครับ
ใต้คาง
ใต้ปลายคาง
ของเราคือตรงนี้
ลงมาเลย
ไม่มีคางไม่มีคอ
คางก็
ใต้คางเป็นเหนียงว่ะ
อ่ะแล้วไงแล้วไงแล้วไงจับแล้วไง
ตรงตรงนั้นน่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดูกอ่อน ตรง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 ลูกกระเดือกนะที่มันเป็นสันแหลมๆนะเรียกว่ากระดูกไทรอยด์กระดูกกระดูกไทรอยด์นะไม่ใช่ต่อมไทรอยด์นะกระดูกไทรอยด์แล้วก็
อ๋อ
แต่คือแต่คือมันมีมันมีมันมีต่อมไทรอยด์อยู่บนนั้นแหละ
ลงมาอีก อ่าแต่แต่ต่อมไทรอยด์อยู่ใกล้ๆตรงนั้นต่อมไทรอยด์อยู่ใกล้ๆตรงนั้นอ่า
โอเค
ข้าง
มันจะมี
ลงมา
ล่างเป็นต่อมไข่นม
ความมันจะมีความคล้ายๆเหมือนเป็นตัววายนิดๆเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนไทรอยด์อืมลงมาอีกหน่อยลงมาอีกหน่อยเนี่ยมันจะมีมันจะมีวงคล้ายๆวงแหวนอยู่หนึ่งอันอะอืม
เออ เหมือนเป็นท่อท่อ
จะมี
เออเหมือนเป็นวง
คือลงใต้ถ้าถ้าคำถ้าคำลงตรงกลางลงมาเรื่อยๆตรงเอ่อจนกระทั่งถึงตรงขอบล่างของกระดูกกระดูกอ่อนไทรอยด์มันก็จะมีตกหลุมนิดนึงมันจะเป็นช่องเล็กๆอันนึง
ตกหลุมนิดนึงแล้วก็เป็น
อืม
ปึ๊บ
แหวนอืม
แล้วก็เป็นแหวน
อืม
อืมก็คือแหวนคือกลับมานูนอีกรอบ
มันไม่ได้รู้สึกเป็นท่อ
ใช่ใช่แหวนเรียกว่าใครคอย อืม
เออใครอะใครคอย
แล้วใคร
แหม
คอยใคร
มันมันชื่อว่าใครคอยไม่ใช่ไม่ใช่ใครเป็นคนคอย
อ่ะโอเค
แล้วก็แล้วก็ลงมาตามจากไทรอยด์ก็คือหลอดลมนะครับอ่า
ตรงตามจากไทตามตามจาก
อ๋อตรงที่เรารู้สึกว่าเป็นท่อ
ตามจากไครคอยก็จะเป็นก็จะเป็นหลอดลม
อ่าหลอดลม
ไม่มีชื่อภาษาออยออยเลยเหรอ
อ๋อ
คอฮอยอะไรแบบนี้
ไม่มีแล้ว
เทเคีย
เอเคีย
เทเคีย
ใครเคยอยู่ในจมูกไม่ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นการเจาะคอเราเรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษภาษาศัพท์การแพทย์
ครับ ภาษาทางแพทย์เรียกการเจาะคอว่า tracheostomy อืม trache ก็คือ trachea
เฮ้
มาจาก
หลอดลมอ่า
เทเคลียครับ
os os แปลว่ารูเปิดอืม รูเปิดปากทางอะไรเงี้ย os os อืม
อืม
tomy ก็คือตัด อืม ตัดหลอดลมเพื่อเปิดเป็นปากทาง เนี่ยดูดีไหม อืม เรียกว่า tracheostomy อืม
ลองดูเป็นคาถา
แต่ว่าตัดเฉยๆตัดเฉยๆเนี่ยอากาศมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม คือหมายถึงว่ามันเข้าได้แต่มันไม่ดีเนาะ
ได้ได้แต่ว่า
เราเลยต้อง
เออแต่
เลยต้องหาปากกามา
เอ่อคือจริงๆทำ
เขาใช้ปากกาจริงๆป่ะครับ
ทำยังไงก็ได้แต่นึกสภาพดิเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่างมันไว้มันก็ปิดกลับมาเนื้อมันก็ปิดกลับมาที่เดิมอ่ะอืมก็ต้องหา
อืมก็คือเอานิ้วอุดไว้ก็ได้
ก็ก็
นิ้ว
เอานิ้วอุด
คงได้
อุ๋มมันก็จะเข้ายังไงอะ
ไว้แล้ว
แต่ใครจะเอานิ้วอ่ะ
แล้วลมจะเข้ายังไงวะ
เอาก็บอกว่าให้ถ่างเอาไว้
เอา
ก็คือเอาเอาหลอดเอาหลอดเงี้ยเหรอ
หลอด
อ่าหลอดหลอดอืม
เอาหลอด เอาท่อ
เอาท่อเอาหลอดอืมบางคนก็ที่ในหนังใช่ป่ะในหนังก็
อ๋อ
ต่อปากกาอะไรสักอย่างป่ะทุกอย่างอืม
เพาะ ปากกา
มันมันใช้ได้จริงใช่ป่ะปอกปากกา
พอใช้ได้แต่ว่าแต่ว่
ก็
ใช่ทำไม
าเอ่อด้วย ด้วยขนาดของ เอ่อหลอดหลอดปากกามันเล็กมากไง มันเล็กมากนั้นคือ resistance ข้างในมันสูงมากตามกฎของอะไรวะอืม ที่
กฎของบอยป่ะ
ตามกฎทางฟิสิกส์สักสักสักอย่างหนึ่งอืมนั่นแหละนั่นแหละ <coughs> ดังนั้นคือถ้าหากว่าจะให้คนไข้หายใจให้พอด้วยรูที่เล็กขนาดนั้นน่ะจะต้องใช้ เอ่อ pressure จากข้าง
แรงดันมาก
ที่ดี
นอกอ่ะค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม ซึ่งซึ่งโดยจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่ทำในหนังอ่ะมัน มัน มันไม่จริงคนไข้หายใจอย่างนั้นเองไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ก็คือแรงดึงของกระบังลมเราไม่มากพอ
อืม
อืม
ถูกไหมที่จะให้ลมมันเข้า
ก็คิดคิดดูก็ได้คือคือถ้าถ้าคิดว่าจะยังไงนี่คือตอนนี้ให้แบบอุดจมูกแล้วก็คาบหลอดกาแฟไว้แล้วหายใจหายใจเข้าทางหลอดกาแฟอย่างเดียวอ่ะอืมดูว่าให้มันหายใจยากแค่ไหน
อืม
เฮ้ยเขามีหลอดด้วยว่ะ
<laughs>
คือคือการหายใจผ่านทางหลอดมันมันมันเล็กไงมันหายใจลำบากโดยเฉพาะถ้าเป็นหลอดที่ยาวๆเนี่ยมันก็กว่าอากาศมันจะผ่านจากตรงนึงไปถึงอีกตรงนึงอ่ะมันก็ มีเดทมีเขาเรียกว่าอะไรวะเดท
Dead space
เดสเปซ
ภาคสามไม่ใช่
เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะอืม
อืม
เดสเปซนั่นแหละ
อืมรอ
อยู่
คือคือ
รอพัก
เดดแอร์
มันมันเป็น
เดทแอร์
มันเป็นพื้นที่คือหมายถึงว่ามันมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีการแลกเปลี่ยนก๊าซใดๆอืม
โอเคฮะตอนนี้พี่แอนกับคุณแต้มทำอยู่นะครับ
ประมาณอย่างนั้น
มาดูกันว่าเสียง
ลอง
แม่แอ
หายจาก
หายใจ
นแม่แอน
รายการนะ
แล้วนี่ปากกาจริง
แม่แอนถอดหัวปากกาด้วยดิ
เนี่ย มันหัวปากกามันเป็นแบบรูเล็กๆอะ
งั้นเดี๋ยวนะ ถ้า concept คือเอาอากาศให้มันถ่ายเทอะถามอะไรแบบอาจจะดูโง่ๆหน่อยนะเจาะปอดเลยไม่ได้หรอ
เออจอดยังไงอ่ะมีเคนจอดตรงไปตรงไหนอ่ะ
เอรู้ รู้สึกเหมือนเหมือนมีเคย
อืม
เราเคยพูดไปแล้ว
เคยมีใครถามไหมวะ
อ๋อเหรอ
เราเคยพูดไปแล้ว
คือ
อ๋อเหรอ
คือเวลาที่เราเจาะปอดปอดปอดมันไม่ใช่ท่อไงปอดมันเป็นลูกโป่ง
อ๋อมันก็บึ้มนะ
ปอดปอดเป็นฟองน้ำ
คือคือเจาะปุ๊บปุ๊บ
เป็น
เป็น
เออ
ฟองน้ำ
ฟองน้ำเป็นฟองน้ำที่มีแต่อากาศอยู่ในในในนั้นอืมแต่นี้คือพอเวลาแต่แต่ส่วนหนึ่งคือคือข้างในมันก็จะมีแรงดันอากาศอยู่ด้วยมันก็ก็ถือเป็นลูกโป่งประมาณหนึ่งพอเจาะเข้าไปเสร็จปุ๊บปุ๊บก็เรียบร้อยครับก็เอ่อลมลมก็รั่วออกจากปอดมาอยู่ในเยื่อหุ้มปอดครับ
เออ
อันนี้คือปอดรั่ว
โอเคครับ
อันนี้คือปอดรั่ว
ปอดรั่ว
อืม
ปอดปอดมันก็เหมือนลูกโป่งนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะให้อากาศเข้าไปต้องเข้าไปที่ตรงที่เราเป่าไม่ใช่เข้าไปตรง
ครับ เออ
ตรง
ถุงข้างๆถุงลม
อืม
เอ๊ะแล้ว
แล้วก็คือพอเวลาที่เวลาที่เจาะปอดสมมุติว่าเจาะเจาะแล้วเนี่ยไปโดนปอดปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยปอดมันแฟบไงปอดมันแฟบเลยแฟบนั่นคือไอ้ท่อท่อจะไอ้เออไอ้ท่อท่อมันจะต้องยาวแค่ไหนอะ
ลูกโป่งแตก อืม
อืม
และอีกอย่างเนี่ยมันเจาะลำบากด้วยแหละหมีเคนเพราะว่ามันมันคำไม่ได้มันไม่รู้ว่าจะตรงตรงไหนคือตรงไหนอ่ะมันไม่เหมือนตรงเนี้ยที่ตะกี้ที่เราคำใช่ไหมคำลงมาเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ตรงนี้คือไทรอยด์ตรงนี้คือไคคอยลงมาเป็นหลอดลมแน่นอนอะไรเงี้ยมันไม่มีอนา
ลูกโป่งแตก
มันไม่มีแลนด์มาร์คให้เรารู้ว่าต้องตรงนี้นะอะไรประมาณอย่างนั้น
แลนด์มาร์ค
ถ้าถ้าถ้าเราไปเจอหืม
จากการใช้หลอด จากการตะกี้ใช้หลอดหายใจสองนาทีเนี่ยก็พบว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกอย่างชัดเจนเลยคือว่ามันแบบคอแห้งมาก
หน้ามืด
อืม
จะรู้สึกเหมือนแสบคออ่ะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนอากาศมันแห้งอ่ะแห้งแบบแห้งมากอะไรอย่างเงี้ยเออแบบรู้สึก
อ่า
อืม
ว่า อยากได้อะไรชุ่มชื้นบริเวณช่วงช่วงคออ่ะ
อืม
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
อันอันนั้นก็อันอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ก็คือแต่ก็คือถ้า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 ใช้หลอดเนี้ยปริมาณปริมาณทางเนี้ยลองหายใจดูสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะจะจะรู้ว่าเป็นการใช้
อืม
work of breathing อะเยอะมาก อืม
อืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าต้องแบบหายใจเข้าหายใจออกเร็วค่อนข้างเร็วเหมือนกันตะกี้ที่ลองดู
อืม ใช่ใช่
อ๋อตะกี้ที่หมีเคนพูดถึงเรื่องเจาะปอดอ่ะก็คือว่า อันนั้นเป็นในเคสที่ต้องการจะ ระบายอากาศตรงเยื่อหุ้มปอดออกมา ไม่ได้ต้องการที่จะ
เก่งมาก
อ๋อ
ให้
อืม
โอ
ให้อากาศ
อากาศ
้
เข้าไป
เข้าไป
อ๋อ
คนคนละประเด็นคนละประเด็นกันอืม
อันนั้นก็จะเป็นการเจาะการเจาะเจาะช่องเจาะช่องอกเจาะช่องอกเพื่อหนึ่งคือระบาย
อันนั้น อืม
ระบาย
ระบายลมที่มันรั่วหรือว่าระบายระบายน้ำหรือเลือดที่มันที่มันออกอยู่ในเยื่อหุ้มปอด
อ่าอ่า
อ๋อ
คือเมื่อกี้แต่อยากจะตอบแทรกมากแต่ว่าอมหลอดอยู่
ใช่ <laughs> นี่ไงเป็นเด็กนักเรียนหน้าห้อง
เอ๊ะเอ๊ะแล้วหมอประวินพอดีช่วงนี้ใช้ ซี แพป เลยสงสัยว่าแล้วมันอัดพวกเครื่องนั้นเข้าไปในทางเดิมเดินได้หรอไม่ได้หรอทำไมต้องเจาะ
ได้มันมีข้อต่อ มันมีข้อต่อที่มันเอาอันนั้นนะแล้วมันต่อกับเครื่องช่วยหายใจหรือเครื่องเอ่อเครื่องเครื่อง
ได้
ซีแพปก็ได้
เครื่องแพบๆอะ
อ๋อก็จะได้ช่วยช่วยดันอากาศเข้าไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ได้
เออเอาเอาเคสจริงเลยเคสพ่อเราก็คือพ่อเราก็เจาะคอใช่ไหมตอนเนี้ย
อ่า
อืม
คือหมอก็ไม่ได้สั่งให้ใช้ เครื่องช่วยหายใจ
อ่า
หมอก็ให้ใช้ ซี แพป นี่แหละ
อืม
แทน
อ่า
เพราะว่าราคามันต่างกันเยอะ
ออกเข้าไปตรงตรงรูเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ ซี แพป ต่อตรงเลยก็แค่ ก็คือเหมือนใช้เครื่องเออใช้เหมือนใช้เครื่องผลิตออกซิเจนแต่ว่าเพิ่มแรงดันเข้าไปด้วย
อืม
อืม
จริงๆจริงๆสิ่งที่คนถามคนที่ต้องทำเนี่ยถามตลอดเลยก็คือว่าเจาะแล้วจะพูดได้หรือเปล่า อืม
เออ
อืม
ก็คือ ก็ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าใช้ท่อแบบไหนที่ดีไซน์มาให้พูดได้หรือเปล่า อืมถ้ามันท่อแล้วมันลัดทางอย่างเดียวอ่ะแล้วมันออกมาข้างนอก นั่งหน้าคออย่างเดียวอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยก็จะพูดไม่ได้อืมยกเว้นแต่ว่ามันมีรูรั่วที่มันทำให้มันกลับไปทางเดิมได้ คือต้องบอกว่าไอ้ตัวกล่องเสียงนะครับอยู่ตรง thyroid cartilage ไท กระดูกไทรอยด์ที่ตะกี้เราขับ
กระดูกอ่อน
อ่า
อ่า
คือถ้าถ้าถ้าลมผ่านตรง กล่องเสียงนะก็คือจะเป็นเสียงเราอืม
อืม
เพราะมันอยู่อยู่ข้างบนกว่าถ้าเราลัดทางไปแล้วอ่ะถ้าลมมันออกมาทางทางใหม่ที่เราเจาะลงไปก็จะไม่มีเสียงอืมเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อ
เราเนี่ยท่อเราดีไซน์เป็นยังไงซึ่งก็จะมีท่อหลายแบบอีกมีท่อบางชนิดเนี่ยเขาดีไซน์ให้ลมมันออกได้สองทางให้เราเลือกช่องได้ก็มี อืม
คือถ้าเราเอามืออุดตรงนี้มันก็จะดันขึ้นข้างบนแทน
แล้ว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 ลมมาออกทางเดิมก็จะมีเสียงอืมตามตามปกติอืม เป็นแบบนั้น
เสียงจะเปลี่ยนไปไหม
ไม่น่าเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าไม่ออกทางนี้เลยถ้าไม่ออกข้างหน้าข้างหน้าเลยอืม
แต่เราพบว่าในกรณีที่คนผ่าตัด แล้วใช้เวลาในการผ่าตัดมานานแล้วมันผ่านช่วงตรงเนี้ย เสียงเขาเปลี่ยนนะ
เหรออืม
เอออย่างอย่างของพ่อเราที่ที่ต้องผ่าผ่าหัวใจตรงเนี้ยแต่ว่ามันเหมือนแบบระหว่างทำหัตถการมันผ่านช่วงคออะ
อืม
ก็มันทำให้ เส้นเสียงด้านซ้ายอ่ะมันสั่นแบบไม่ไม่กลับมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เสียงเขาเปลี่ยน
อืมอันนี้เราว่าอันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ คือมันอาจจะเป็นผลข้างเคียงมากกว่าเพราะตามไอเดียถ้าท่านทำแค่ทางลัดอะมันไม่น่าจะมีปัญหายกเว้นว่าทำไปแล้วมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประโทษเส้นประสาทหรือว่าหรือว่าตัวกล่องเสียงเองอะซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะว่าแถวนั้นมันค่อนข้างจะเป็นบริเวณที่มี
อืมอืมอืม
มี มีมีเส้นเลือดเส้นประสาทเยอะอืมมากกว่า
อืมอืม
อย่างอย่างกรณีของคุณพ่อแต้มนี่ เอ่อหมายถึงว่าตอนทำหัตถการเนี่ยมันต้องใส่ ท่อช่วยหายใจลงไป
มันมันมีมันมีรอยผ่ามันเราว่าเขาน่าจะใส่เครื่องมือเลยแหละเพราะว่ามันมีรอยผ่าตรงเนี้ยด้านหนึ่งแบบเก้าเซนด้านหนึ่งอีกสิบแปดเซนอะไรเงี้ย
ใช่ไหม อื ม
เออเพราะว่าไปทำไอ้ตรงอาร์คของไอ้ท่อของไอ้ท่อหายท่อ
อืม
อืม
เลือดอะไรตรงเนี้ยเออแล้ว
อืมจริง
มันเหมือนว่าผ่าไปแบบสิบชั่วโมงแล้ว
ๆอืม
ตั้งแต่แบบหลังผ่าจนประมาณหกเดือนแรกอ่ะ ก็คือไอ้
อ๋อ อ่า
ด้านไอ้ด้านซ้ายของเขาเนี่ยมันไม่ปิด มันก็คือเหมือนกับว่าต้องหา
ไอ้นี่คือเครื่องหัวใจเทียมเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปทำ เหมือนเอาสเหมือนเอาไอ้ไอ้อุปกรณ์อะไปห่อ ไปทำทางหัวใจทำทางแบบเส้นหัวใจใหม่อะเออ
จริงๆเราว่ามันอาจจะเป็น
อ่าฮะ
เหมือนไปทำท่อใหม่ทั้งหมด
ไปโดนเส้นประสาท ก็ได้ถ้าอย่างนั้นอะอาจจะโดนเส้นประสาทแถวๆนั้นก็ได้ถ้าแถวๆนั้นมันมีเส้นประสาทเยอะอืม
เออ แล้วก็เหมือนกับว่าช่วงช่วงปีแรกอะต้องหัดพูดใหม่ หัด
อืม
หัดกลืน
อืมหัด หัดออกเสียงหัด
อืม
ใช่ใช่หัดกลืนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
กายภาพอืม
ประมาณนั้นก็ใช้เวลาประมาณปีหนึ่งไปหาหมออินทีประจำเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมออี
อืม อีกอีกประเด็นหนึ่ง
เอ็น ที หมอแบบในการออกเสียงอะเป็นหมอ therapist เลยประมาณเนี้ย
อืม อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะทำไมคนถึงกลัว ว่าเจาะแล้วมันจะเลือดออกหรืออะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราคลำได้อย่างตะกี้เนาะต้อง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 เรียนคุณผู้ฟังว่าไอ้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่ให้ไปทำเองที่บ้านนะมันมันมัน มันมันมันไม่ไม่
กรีดคอตัวเองเล่น
มันคือมันไม่ใช่ของที่มันน่าทำ
ถ้าจอปั๊บนี่คือนี่คือสี่นาทีไปเลยนะ
เท่าไหร่ ประเด็น เราว่าประเด็นประเด็นมันคือเลือดออกแหละมากกว่าอืมคือ
อ่า
คือคือคืออันนี้มันใช้เวลาจวนตัวเนาะอืมมันมันเวลามันไม่ไหวแล้วคือ ประเด็นคือว่าถ้าเราเจาะไม่ดีเนี่ยเนื่องจากคอเรามันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะข้างๆหลอดลมเนี่ยก็มีเส้นเลือดใหญ่ที่ไปเลี้ยงที่คออืมที่ไปเลี้ยงที่ศีรษะ
ขึ้นสมอง
ถ้าถ้าเจาะไม่ดีเส้นเลือดก็ก็ก็เหมือนเราปาดคอตัวเองอย่างนั้นนะเลือดออกเลือดออกก็เสียชีวิตจากเลือดออกได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะแต่ว่าโชคดีคือถ้าเราทำเราทำกับคนอื่นถูกไหม
แง่
เราไม่ได้ทำกับตัวเอง
ใช่ใช่
เราเคย
<chuckles>
เราจำเราจำได้ว่าเราเคยอ่านข่าวมีเหมือนแบบเป็นเด็กมหาลัยอ่ะก็คือเลิกกับแฟนแล้วปรากฏว่าแฟนแล้วเขาแบบไปมีแฟน
อืม
<laughs> ขอโทษแล้วก็แล้วก็เหมือนเหมือนสุดท้ายแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะก็คือโดนทำร้ายจากแฟนเก่าโดยการแบบปาดคอแต่ว่าวิธีการปาดคออ่ะก็คือน้องเขาบอกว่า
อืม
เราว่าน้องเขาโชคดีมากอาจจะโดนที่ตรงหลอดลมแล้วน้องเขาใช้แบบวิธีปิดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพับคอแล้วก็เพราะว่ามันเป็นมันเป็นโรงมหาลัยที่มีโรงพยาบาลอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็รีบไปโรง
อืม
ไปโรงพยาบาล
พยาบาลก็คือรอดอืม
โชคดีโชคดี
สุดท้ายน้องก็เขาก็รอดเออ
อืมอืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าน้องเขาฉลาดมากเลยที่แบบเหมือนประมาณว่าแบบแบบรีบแบบกุมคอตัวเองไว้ก่อนอ่ะ
อืมอืมอืมก็เป็นเป็นเทคนิคที่ดีอืม
เออ เหมือนแบบไม่ให้ไม่ให้ลมออ้กหรืออะไร
จริงๆแล ว <laughs> จริงๆแล้วถ้าอันต
เออแต่ว่าไอเราว่าเป็นความโชคดีมากๆของน้องเขามากกว่าด้วย
อืม มันเป็นมันเป็นความโชคดีมากที่ที่หนึ่งคือโดนปาดแล้วมันไม่โดนเส้นเลือดที่ทำให้เลือดมันทะลักกลับเข้าไปในทางเดินหายใจเพราะว่าคือคือคือไอการปิดอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เออแต่จริงๆเลือดเลือดมันยังสามารถที่แบบว่าทะลักกลับเข้าไปในหลอดลมได้อยู่นะงั้นคือคือมันจะไม่ได้ตายจากเสียเลือดมันจะตายเพราะว่ามันจะตายเพราะว่าเพราะว่า
รักเลือด
ไป
รักโลก
เพราะว่าขาดอากาศไปก่อนท่วมเลือดท่วมก่อนอืม
ท่วม
อืมนั่นแหละ
อืม
คือคือก็ถือว่าโชคดีแหละอืม
อืมก็แค่มีแผลที่คอไป
นั่นแหละครับอืม แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่อาจจะเจออีกนิดนึงก็คือว่า
จบเนาะ อ๋อ
ถ้าถ้าเอาท่อออกมันจะกลับมาเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่าก็คือก็คือเหมือนเป็นแผลธรรมดาเท่านั้นเลยจริงๆอืม
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเจาะเวลานานๆนะมันจะใช้ระยะเวลาในการเชื่อมนานขึ้นไหมหรือว่าต้องเย็บปิด
เป็นแผลเป็น เป็นรู
อืมขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลแหละอืมแต่คือถ้าถ้าเจาะมาเป็นเวลานานบางทีมันอ้าเยอะอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ปิดเองก็ก็ต้องช่วยช่วยมันหน่อยประมาณนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะของขนาดของแผลอะไรประมาณนี้อันนั้นครับ
เจาะคอ อี พี สยองขวัญสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดี
บ๊ายบ
บาย
ครับ
าย
บ๊ายบาย
<laughs>